ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็สยองขวัญวันศุกร์นี่ครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง อ่า Twilightland ดินแดนสนธยานี่ครับ ซึ่งชื่อเรื่องว่ากระสือนางสม อย่าลืมกฎของเรานะครับ ใส่หูฟัง เปิดเสียงให้ดังที่สุด และก็ปิดไฟ
ก่อนรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์
โอเค
กดติดตามกันด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง
นางสม
อือหือ
อาศัยอยู่กับไอ้ป๋อง
โอเค
สามีวัยเด็กที่เธอรักและหวงแหนเป็นอย่างมาก
โอเค นางสมนี่โอเคนะครับ
ทั้งสองอยู่กินด้วยกันได้
โอเค โอเค
เพราะนางสมเป็นคนทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ส่วนไอ้ป๋องก็เป็นวัยรุ่นที่ชอบดื่มเหล้าเมาหนัก
อือหือ
แต่ถึงอย่างนั้น ไอ้ป๋องก็มีความรักให้กับนางสม เพียงแต่เป็นคนขี้เกียจและไม่เอาไหนก็เท่านั้น
เอ่อหุ่นแบบนี้ก็ต้องรักนี่ครับ
ทั้งสองตัดสินอยู่กินด้วยกันจริงจัง
เดี๋ยวนะนางสมท้องเหรอ
ก็เพราะนางสมท้อง
อ่า โอเค
ก่อนที่นางสมจะคลอดลูกได้ไม่ถึงเดือน ก็มีข่าวลือในหมู่บ้านว่ามีผีกระสือออกอาละวาด
อือหือ อย่าบอกว่าเป็นนางสมเองนะ แต่มันชื่อเรื่องกระสือนางสมอ่ะ โอเค Twilightland แดนสนธยานี่ครับ อือหือ
ในอดีต
คนเล่าเรื่องเลยเนี่ย
ผู้คนมักจะเรียกผีกระสือกันว่าผีลากไส้
อืม
ซึ่งก็มีต้นตอมาจากลักษณะและรูปลักษณ์ของมัน แต่ผีกระสือเป็นผีที่ไม่นิยมทำร้ายคน จะมีก็แต่คนที่กลัว
ผีลากไส้เหรอ
และคิดว่าผีกระสือเป็นอันตรายเท่านั้น
ผีกระสือกินขี้ไม่ใช่เหรอ
จึงได้ทำให้เกิดเรื่องราวโศกนาฏกรรมของความรักต้องห้ามเกิดขึ้น
อืมอืมอืม โอเคครับ
ฉันไปคุยกับไอ้ถินที่ร้านยาดองมา เห็นมันว่าคืนก่อนลุงผันเห็นกระสือที่ปลายนาแถวบ้านเรา ไม่รู้จริงหรือหลอก
กระสืออะไรกัน แสงรถหรือเปล่า ลุงผันแกก็แก่มากแล้ว
แสงรถไม่
ป๋องอย่าไปเชื่อมากเลย
ไม่ลอยบนต้นไม้นะ
เออ ก็จริงว่ะ
อืม เอา
ว่าแต่ฉันขอเงินอีกสักหน่อยสิจ๊ะ
อืมปลอเมียอีกแล้ว
คืนนี้ว่าจะไปเล่นข้าวหลามตัดที่บ้านไอ้ถินมันสักหน่อย รับรองได้เงินมันแน่ๆนะ
ข้าวหลามตัดคืออะไรวะ ป๊อกเด้งเลย
เฮ้อ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้โมเดลมือมันเป็นแบบนี้เหรอ
อย่ากลับดึกแล้วกันนะ
ขอบคุณจ้า
อือหือ สไตล์ก่อเมียแดกนะครับแบบนี้
สองวันต่อมา และแล้วนางสมก็ได้คลอดลูกออกมาเป็นลูกสาว
หมดตูด โอเค นึกว่าไอ้ทินหมดตูดซะอีก
สม เอ็งก็ระวังเถอะ ช่วงนี้ได้ข่าวว่ากระสือมันอาละวาดตลอดเลยนะ
อือหือ หุ่นเจสม
เออ
สุดยอด
ยิ่งเพิ่งคลอดลูกเสียด้วย ไม่รู้มันจะแอบมากินตับกินไตเองหรือเปล่า
อื้อหือ เปลี่ยนสำเนียงแบบนี้
พูดอะไรน่ากลัว น้องปอยลูกของฉันกลัวจนร้องไห้แล้ว ฉันขอตัวขึ้นบ้านไปดูลูกก่อนละกันนะ
อือหือ จ้ะ เอาที่สบายใจ เปลี่ยนสำเนียงแบบนี้คิดถึงฮานเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนคอมเมนต์บอกว่าพี่
คืนนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ามันต้องออกมาอีกแน่
ลุงอะไร
แต่บ้านเองนายป๋อง
อืม
นางสมมันเพิ่งคลอดลูกทำไมเองไม่กลับไปดูแลมัน
เอาผมนึกว่าชื่อไอ้ทิน
ไม่ต้องห่วงเมียฉันหรอก ห่วงเมียลุงเถอะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเมียลุงเป็นซะเองนะ
ผมจำชื่อคนผิดนี่ครับ อ่า โอเค โอเค โอเค
เดี๋ยวเหอะพวกเองนี่ ลุงผัน
ลุงผัน
บอกเคยเจอแถวบ้านเอง เราก็ไปดักซุ่มดูตรงนั้นดีไหมวะ เออเออก็ดีเหมือนกัน อยากจะเห็นว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน
โอเคครับ โอเค โอเค ชอบ ชอบโมเดลลุงผัน ลุงผันหัวโล้นด้วย <laughs> อืม จังหวะการแกว่งแขนไม่ ไม่พร้อมกันนะครับ เป็นอะไรที่แบบ อ่า เป็นธรรมชาตินะครับ ถ้ามันพร้อมกันเนี่ยมันจะแปลกๆ โอเค ล่าท้าผีกระสือเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยนั่น
อืมหือ ไม่ใช่ไฟรถยนต์แล้ว ไม่มีไส้ว่ะ หรือเรามองไม่เห็น กระสือต้องมีไส้สิ
มันไปไหนแล้ววะเนี่ย
ถามกูจะรู้ไหมเนี่ย มาด้วยกันเนี่ย
ในขณะที่มองหากระสือนั้น ป๋องก็ได้เห็นดวงไฟดวงหนึ่ง ลอยเข้าไปทางหน้าต่างบ้านตัวเอง
อืม
โดยไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเพื่อน
อืมฮึ
ๆ เฮ้ยข้ากลับบ้านก่อนนะ จะรีบกลับไปไหนวะ เพิ่งเห็นกระสือแท้ๆ
ก็รู้ไงว่ากระสือเข้าบ้านตัวเองไหม อืม ทำหน้าแบบนี้เพื่อนแม่งเอะใจแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นห่วงหรือสงสัยว่าเมียตัวเองเป็นกระสือนะครับ แต่ กลับมาหาเมียแล้วนะครับ อืม ลูกยังอยู่ดี
ปอยมันหลับแล้วเหรอ
เป็นอะไรวิ่งมาหน้าตาตื่น
โอ้โห หุ่น
กินเหล้ากินเบียร์เหม็นเชียว ไปอาบน้ำเถอะจะได้นอน
ไปกินอะไรมา ปากเลอะนะ
เออ ลืมเช็ดปากนะครับ โอเค ตามชื่อคลิปนี้ครับ กระสือนางสม มันอาจจะ The Unexpected ก็ได้นะครับ เราต้องติดตามต่อไป
ภายในใจของป๋องรู้สึกสับสน
อืม
คิดสงสัยเมียตัวเองอยู่บ้างว่าเป็นกระสือหรือเปล่า แต่ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลย
อืม
จึงพยายามข่มตาหลับ แต่แล้ว
อ่าฮะ ปอดมาเป็นยวงนะครับ ไปแล้ว ไม่มีไส้ด้วยฮะ อืมหือ
ป๋องเมื่อเจอร่างเมียตัวเองที่ไร้หัว ก็รู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก
โอเค โอเค เป็นใครก็สับสนนะครับ เจอแบบนี้บางคนอาจจะสติแตกไปแล้ว เออ ลูกล่ะ แล้วลูกชื่อปอยนะครับ
พ่อขอโทษนะลูก แต่พ่ออยู่กับเองสองคนไม่ได้จริงๆ
อืม เอาทิ้ง ทิ้งลูกทิ้งเมียเลยนะครับ โอ้โอ้ แสงไฟแบบนี้ อือหือ
ป๋องจะไปไหน
เจอกันแบบนี้
จะทิ้งฉันทิ้งลูกไปเหรอ
ต่อให้รักมากแค่ไหนผมอาจจะวิ่งนะครับ
ให้ฉันไปเถอะ
ไม่สิ ผมไม่วิ่ง ผมไม่วิ่ง อืม
ผีกับคนมันจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไร
อืม
แต่เราก็อยู่กันมาได้ตั้งนาน
อือหือ
ทำไมถึงจะทิ้งฉันไป ฉันทั้งรักทั้งดูแลครอบครัวเรา
มันน่ากลัว รอยบากตรงคอก็น่ากลัวนะครับ ไส้หายไปไหนเนี่ย อืม แล้วไงต่อปอง มึงเอาไง โอ้ โอ้ลุง
ว่าแล้วต้องเป็นเอง
ลุงมาอีกแล้ว
ป๋องไม่เองนี่มันร้ายนะ
โอเค ลุงจะทำไง
ลุงผันไอ้ถิน
อ่าผมจำชื่อสลับกันนะครับตอนแรก โอ้โห ในเรื่องจริงสถานการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ลุงผันมาเจอเนี่ยผมว่าวิ่งชาร์จแล้ว
ทุกคน ถึงฉันจะเป็นกระสือแต่ฉันก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะ
อ่า
ปล่อยฉันไปเถอะ
อืม
เอ็งไม่ต้องพูด วันนี้เอ็งต้องตาย
อืม เอ็งไม่ต้องพูดอ่ะวันเนี้ยเอ็งเอ็งเอ็งต้องตายอ่ะวันเนี้ย
หนีไป
ป๋อง
ไอ้ป๋อง เอ็งหลบไป
แล้วแล้วถอดหัวออกแล้วหน้าซีดเลยเหรอ โอเคยังไงต่อ อือหือโดนไปแล้วหนึ่งตุบ
ป๋อง
พวกมึงไม่คิดจะกลัวกระสือกันเลยเหรอนะ
พี่สร้อยอย่า
เอ็งตายไอ้สม
พี่สร้อย อย่านะ
โอเค
อย่า ทุกคนอย่า
ผมว่ามันต้องมีอะไรเข็มขัดสั้น
อย่าทำฉัน
เอ็งต้องตาย
อย่า
ถ้าป๋องเป็นกระหังนี่จบเลยนะ ไม่อันนี้ผมเดาผมเดาผมเดา ขออย่าให้เป็นจริงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนว่าผมสปอย
หลายวันผ่านไป ป๋องก็ได้แต่นั่งรอนางสมกลับมา
อืม
จนร่างของนางสมเริ่มเน่า
อืม
ชาวบ้านก็ไม่ยอมบอกว่านางสมมีชะตากรรมเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง
ผมว่าน่าจะเดี้ยงแล้วล่ะจริง
เอ็งกับลูกรีบย้ายออกไปเลยนะ
ๆอืม
เอ็งอยู่ที่หมู่บ้านนี้ไม่ได้หรอก แล้วรีบเผาศพไอ้สมมันด้วย ร่างมันเน่าแล้ว อย่างไรมันก็เข้าร่างมันไม่ได้แล้ว
เพราะพวกมึงไง อืมเพราะพวกมึงไง เริ่มอืดแล้วเนี่ยครับจังหวะนี้ แต่ช่องนี้โมเดลสวยเนี่ยครับยอมรับ อ่ามันจะเข็มขัดสั้นจะมีการ revenge หรือว่าแก้แค้นหรือไม่เนี่ยครับ แต่ปองก็ยอมเผาร่างเมียนี่ครับเรียบร้อย
หลายปีผ่านไป
โหหลายปี
ป๋องและลูกก็ย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านแห่งใหม่
เดี๋ยวลูกโตหรือมีเมียใหม่ มีเมียใหม่ไหมหรือว่าลูกโต ยิ้มยิ้มเหรอใช่ยิ้มไหม
พ่อหนูเป็นอะไรไม่รู้
เรียบร้อย
มีแสงไฟที่คอหนูด้วย
เออ ไม่นะ
โอ้ โอเคโอเค
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวความรักของคนกับกระสือในค่ำคืนนี้ ช่างน่าสงสารและน่าเห็นใจเสียจริงๆ
ใช้ได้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 
เพราะความรักมันไม่จำกัดหรือมีคำนิยามที่ตายตัว มันจึงเกิดได้ในทุกรูปแบบ
อือหือ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า หวังว่าจะไม่มีอะไรมารบกวนท่านในตอนดึกนะครับ แล้วเจอกัน
อุ้ยโดนไมค์ขอโทษขอโทษขอโทษโอเคนะครับก็อาจจะไม่เข็มขัดสั้นอย่างที่คิดแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่หน่อยหนึ่งนะครับแต่จะว่าไปผีกระสือนี่ผมไม่เคยเอามาแต่งเรื่องเลยว่ะเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าความรู้เรื่องเกี่ยวกับผีกระสือของผมมันไม่ค่อยมีนะครับก็เลยไม่ได้แต่งแล้วก็ไม่ค่อยรู้ลึกนะครับสุดท้ายก็สืบทายาทต่อนะครับน้องปอยก็เป็นกระสือต่อจากเจสมฮึมโอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับใครคิดอะไรยังไงชอบเรื่องนี้หรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมไปติดตามช่องเขาด้วยนะครับ Twilight ดินแดนสนธยานั่นเองแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับบายสวัสดีครับเย้